นิทานเรื่อง หลอกให้รัก กาลครั้งหนึ่ง มีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อพิมพ์ เธออาศัยอยู่กับแม่สองคน พิมพ์เป็นหญิงสาวหน้าตาดีและมีนิสัยอ่อนหวาน ทุกเช้า พิมพ์กับแม่จะมาขายผักที่ตลาด ทั้งสองแม่ลูกใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายและมีความสุขมาโดยตลอด วันหนึ่ง ขณะที่พิมพ์กำลังขายผักอยู่นั้น ก็มีชายหนุ่มคนหนึ่งเดินมาซื้อผักที่แผงของเธอ แม่ค้าครับ ผมขอซื้อมะเขือเทศหน่อยสิครับ พิมพ์เงยหน้ามองชายหนุ่มคนนั้น เห็นเขากำลังมองและยิ้มให้เธอด้วยรอยยิ้มที่อบอุ่น ชายหนุ่มแต่งตัวเป็นวิศวกร รูปร่างหน้าตาดี และดูแล้วไม่ใช่คนแถวนี้ พิมพ์หยิบมะเขือเทศให้กับชายหนุ่มคนนั้น เขายื่นเงินให้เธอแล้วยิ้มให้อีกครั้ง แม้กระทั่งตอนที่เขาเดินออกไปแล้ว ชายหนุ่มก็ยังคงหันมามองพิมพ์แล้วยิ้มให้กับเธอ จนแม่ของพิมพ์สังเกตเห็น จึงอดไม่ได้ที่จะพูดแซวลูกสาว แหม ลูกแม่นี่เสน่ห์แรงไม่เปลี่ยนเลยนะ ดูสิ ขนาดพ่อหนุ่มชาวกรุงคนนั้นยังหันมามองและแอบยิ้มให้ลูกตลอดเลย แม่รู้จักเขาด้วยเหรอจ๊ะ แม่บังเอิญเจอเขาเมื่อวันก่อนน่ะ ตอนที่เอาผักไปส่งให้เจ้านาย แม่ได้ยินมาว่าเขาเป็นวิศวกรจากกรุงเทพ มาสำรวจโครงการอะไรนี่แหละ น่าจะมาทำงานอยู่ที่นี่เป็นปีเลยนะ พิมพ์ได้ยินแบบนั้นทำให้เธอเองก็แอบรู้สึกดี และเธอก็รู้สึกใจเต้นแรงที่ได้เจอกับชายหนุ่มคนนั้นเช่นกัน วันต่อมา พิมพ์มาขายผักที่ตลาดคนเดียว หลังจากที่ขายหมดแล้วกำลังจะเก็บร้าน ชายหนุ่มคนนั้นก็เดินมา และทักทายพิมพ์ด้วยรอยยิ้ม จะเก็บร้านแล้วเหรอครับ แหมเสียดายจัง มาไม่ทันซื้อผักเลย พิมพ์หันมามองชายหนุ่มคนนั้น เธอเองก็รู้สึกตกใจที่ได้เจอกับเขา ชายหนุ่มอาสาช่วยพิมพ์เก็บร้าน พร้อมกับแนะนำตัวเองว่าเขาชื่อนบ เป็นวิศวกรมาจากกรุงเทพ หลังจากที่เก็บร้านเสร็จ นบก็ยังอาสาช่วยพิมพ์ถือของเดินกลับบ้าน และระหว่างที่เดินกลับด้วยกัน นบได้ชวนพิมพ์พูดคุยถึงเรื่องราวต่างๆ และเขาก็พยายามทำความรู้จักกับพิมพ์ให้มากขึ้น ทั้งสองพูดคุยกันถูกคอ จนทำให้พิมพ์เกิดความรู้สึกดี และรู้สึกผ่อนคลายเวลาที่ได้อยู่กับนบ ตลอดเวลาที่ผ่านมา นพพยายามแวะเวียนมาหาพิมพ์อย่างสม่ำเสมอ ทั้งหลังเลิกงานและวันหยุด และเขาก็มักจะมีของติดไม้ติดมือมาฝากพิมพ์กับแม่ของพิมพ์อยู่เสมอ แถมเขายังเข้าตามตรอกออกตามประตู ทำให้แม่ของพิมพ์รู้สึกเอ็นดู และยอมเปิดโอกาสให้ลูกสาวได้มีเวลาพูดคุยกับนพมากขึ้น และหลังจากนั้นไม่กี่เดือน ทั้งสองก็ตกลงคบหาดูใจกัน โดยที่แม่ของพิมพ์และคนในหมู่บ้านต่างก็รับรู้และยินดีกับความรักของทั้งคู่ ตลอดระยะเวลาที่พิมพ์กับนพคบหากัน ทุกอย่างดูเหมือนจะสมบูรณ์แบบ นพมักจะพาพิมพ์ไปเที่ยวในทุกๆวันหยุด และพาไปทานอาหารที่ร้านหรูราคาแพง คอยดูแลเอาใจใส่อย่างดี จนทำให้เธอรู้สึกเหมือนเป็นเจ้าหญิง แต่ก็ยังมีบางสิ่งที่พิมพ์ยังไม่รู้นั่นก็คือ เรื่องราวครอบครัวของนพ นพคะ คุณไม่เคยเล่าเรื่องครอบครัวของคุณให้ฉันฟังเลย พวกเขาเป็นยังไงบ้าง แล้วตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนกันหรอคะ ครอบครัวของผมอยู่กรุงเทพครับ แต่ว่าตอนนี้พวกเขาไปเยี่ยมพี่ชายที่เมืองนอก อีกสักพักเลยครับกว่าจะกลับมา และผมเองก็ยุ่งๆอยู่กับงานที่นี่ เลยไม่ค่อยได้กลับบ้านนะครับ นพพูดจบก็เปลี่ยนเรื่องคุยทันที เหมือนว่าเขาไม่ค่อยอยากพูดเรื่องครอบครัวของตัวเองนัก และพิมพ์เองก็ไม่ได้ระแวงนพเลยแม้แต่น้อย เพราะเธอเชื่อใจเขา และคิดว่าความรักความซื่อสัตย์ที่เธอมีให้ จะทำให้เขาให้ความรักและความซื่อสัตย์กลับมาด้วยเช่นกัน หลังจากที่พิมพ์กับนพคบกันมาได้1 ปี ชีวิตรักของทั้งคู่ดูเหมือนจะดำเนินไปได้ด้วยดี นพยังคงดูแลและเอาใจใส่เธอเหมือนเดิม แต่ในขณะเดียวกัน พฤติกรรมบางอย่างของเขาก็เริ่มเปลี่ยนไป นพมักจะหายตัวไปในบางวัน โดยที่ไม่ได้บอกเหตุผลชัดเจน พิมพ์โทรศัพท์หานพหลังจากที่ติดต่อไม่ได้มา3 วัน นพ คุณเป็นยังไงบ้างคะ เห็นคุณหายไปตั้ง3 วันไม่ติดต่อมาเลย วันนี้คุณจะแวะมาที่บ้านฉันไหม พอดีคุณแม่ของฉันทำอาหารของโปรดคุณไว้ด้วย ท่านอยากเจอคุณนะ โทษทีนะพิมพ์ วันนี้ผมคงเข้าไปไม่ได้น่ะ พอดีเจ้านายให้ผมมาเคลียร์งานด่วนที่กรุงเทพ ไว้ถ้าผมเสร็จธุระแล้วผมจะรีบไปหานะ ยังไงก็ฝากสวัสดีคุณแม่ด้วยนะครับ งั้นเหรอคะ ก็ได้ค่ะ ยังไงก็ขอให้งานราบรื่นนะคะ ดูแลตัวเองด้วยค่ะ นบวางสายไปทันทีหลังจากพิมพ์พูดจบ ในตอนแรก พิมพ์พยายามไม่คิดมาก เธอเชื่อว่านบอาจจะยุ่งอยู่กับงานจริงๆ แต่เมื่อเหตุการณ์นี้เกิดบ่อยขึ้น ก็ทำให้พิมพ์เริ่มสงสัยขึ้นมาว่า นบอาจมีเรื่องอะไรบางอย่างปิดบังเธออยู่ จนวันหนึ่ง พิมพ์ตัดสินใจแอบตามนบไป หลังจากที่เขาบอกว่าจะเข้าไปเคลียร์งานที่กรุงเทพอีกรอบ พิมพ์ได้ว่าจ้างคนรู้จักให้ขับรถพาเธอตามนบไปห่างๆ เมื่อไปถึง พิมพ์เห็นนบจอดรถอยู่ที่บ้านหลังหนึ่งในเมืองใหญ่ บ้านที่ดูใหญ่โตและมีรั้วรอบขอบชิด พิมพ์ตัดสินใจยืนรออยู่ที่หน้าบ้านนานหลายชั่วโมง จนกระทั่งเห็นหญิงสาวคนหนึ่ง เดินออกมาจากบ้านพร้อมกับเด็กชายวัย5 ขวบ และนบก็เดินตามออกมาด้วย พิมพ์แทบไม่เชื่อสายตาตัวเองเมื่อเห็นนบเดินเข้ามาอุ้มเด็กชาย และหอมแก้มผู้หญิงคนนั้น ด้วยท่าทางสนิทสนม เหมือนเป็นคนในครอบครัวพ่อแม่ลูก ไม่จริงใช่ไหม พิมพ์พูดกับตัวเอง น้ำตาของเธอเริ่มไหลอาบแก้ม เธอจึงตัดสินใจเข้าไปกดกริ่งที่หน้าประตูบ้าน หญิงสาวคนนั้นจึงเดินออกมาเปิดประตูพร้อมกับรอยยิ้มทักทาย แต่เธอก็รู้สึกตกใจที่เห็นพิมพ์มีสีหน้าเศร้าและมีน้ำตาไหลออกมา สวัสดีค่ะ มาหาใครเหรอคะ แล้วนี่คุณเป็นอะไรหรือเปล่า ให้ดิฉันช่วยอะไรไหมคะ สวัสดีค่ะ ฉันมาหาคุณนบ แฟนของฉันค่ะ พิมพ์พยายามพูดด้วยน้ำเสียงปกติ ทั้งที่ในใจของเธอรู้สึกเจ็บปวด หญิงสาวคนนั้นรู้สึกตกใจอย่างมาก ที่ได้ยินพิมพ์บอกว่าเธอเป็นแฟนของนบ ทั้งสองยืนมองหน้ากันอยู่พักหนึ่ง จนนบเดินมาหาหญิงสาวคนนั้น พร้อมกับถามเธอว่ามีอะไรหรือเปล่าที่รัก พอนบหันมาเจอกับพิมพ์เข้า เขาก็รู้สึกตกใจอย่างมากจนพูดอะไรไม่ออก พิมพ์ทนไม่ไหวอีกต่อไป เธอร้องไห้ออกมาอย่างหนัก พร้อมกับตะโกนถามนบว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทำไมเขาต้องมาหลอกเธอด้วย หญิงสาวคนนั้นก็รู้สึกตกใจเช่นกันที่รู้ว่านบนอกใจเธอไปมีผู้หญิงคนอื่น เธอบอกกับพิมพ์ไปว่า ตัวเองเป็นภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมาย อยู่กินกับนบมาเกือบ10 ปีแล้ว และมีลูกชายด้วยกัน1 คนอายุ5 ขวบ ที่กำลังวิ่งเล่นกับสุนัขในบ้าน นบทำได้เพียงก้มหน้าก้มตา และยอมรับว่าเขามีภรรยากับลูกแล้วจริงๆ พิมพ์รู้สึกใจสลาย เธอไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่า การที่เธอให้ความรัก ความซื่อสัตย์ ความไว้ใจ และให้เกียรติคนที่เธอรัก จะทำให้เธอถูกทรยศหักหลังได้ขนาดนี้ ในหัวใจของพิมพ์ตอนนี้เต็มไปด้วยคำถามว่า ทำไมนบถึงต้องโกหกปิดบังเธอมาตลอด ทำไมเขาถึงหลอกให้เธอรักจนหมดหัวใจ และพิมพ์ยังถามนบอีกว่าตัวเองทำผิดอะไร ทำไมถึงต้องมาหลอกกัน นบได้แต่พูดขอโทษและน้ำตาไหลออกมา เพราะลึกๆแล้วเขาเองก็รู้สึกผิดและรักพิมพ์เช่นกัน พิมพ์ทนอยู่ตรงนั้นต่อไปไม่ไหว เธอจึงเดินหันหลังจากไปด้วยความเจ็บปวดและเสียใจ นบได้แต่ยืนมองพิมพ์และน้ำตาไหลออกมา และเขาเองก็รู้สึกผิดต่อภรรยาที่นอกใจเขา หลังจากวันนั้น พิมพ์ขังตัวเองอยู่ในห้องหลายวัน และยังทำใจไม่ได้กับเรื่องที่เกิดขึ้น ทุกครั้งที่เธอนึกถึงช่วงเวลาที่ทั้งคู่มีความสุขด้วยกัน นึกถึงคำสัญญาที่นบเคยให้ไว้ ว่าจะรักและอยู่เคียงข้างเธอตลอดไป ทำให้เธอยิ่งรู้สึกเสียใจและเจ็บปวด เหมือนคมมีดที่กรีดลึกลงไปในใจ แม่ของพิมพ์คอยเฝ้าดูลูกสาวด้วยความเป็นห่วง เธอรู้ดีว่าความเจ็บปวดในครั้งนี้ เป็นสิ่งที่พิมพ์ต้องผ่านไปให้ได้ แม้จะเจ็บปวดแค่ไหนก็ตาม แต่เธอก็ยังจะคอยอยู่เคียงข้างลูกสาว และพูดให้กำลังใจพิมพ์เสมอ ทำให้พิมพ์รู้สึกดีขึ้นมาบ้าง และเธอสัญญากับแม่ว่า จะกลับมาเป็นพิมพ์คนเดิมที่สดใส และแข็งแกร่งให้ได้อีกครั้ง วันเวลาผ่านไป พิมพ์พยายามตั้งสติและเริ่มต้นชีวิตใหม่ แม้จะยากลำบาก แต่เธอก็รู้ว่าการจมอยู่กับความทุกข์ไม่ใช่ทางออก และพยายามปลดปล่อยตัวเองจากความทุกข์ที่ยึดติดไว้ อยู่มาวันหนึ่ง ขณะที่พิมพ์กำลังขายผักอยู่ที่ตลาด นบก็เดินเข้ามาหาเธอ เหมือนกับวันแรกที่ทั้งสองได้พบกัน ผมขอซื้อผักหน่อยได้ไหมครับ พิมพ์เงยหน้าขึ้นมามอง เธอเห็นนบกำลังมองและยิ้มบางๆให้กับเธอ แต่ในวันนี้ แววตาของนบเต็มไปด้วยความเศร้า และรู้สึกผิดที่มีต่อพิมพ์ แม้ลึกๆพิมพ์จะยังเสียใจอยู่ แต่เธอก็ยังคงขายผักให้กับนบเหมือนเป็นลูกค้าคนหนึ่ง ก่อนที่นบจะเดินกลับไป เขาได้บอกกับพิมพ์ว่า ผมขอรบกวนเวลาพิมพ์ไม่นาน ขอผมพูดอะไรหน่อยได้ไหมครับ ค่ะ แต่ว่าขอให้คุณช่วยพูดความจริงนะคะ ถึงแม้ฉันจะไม่มีทางรู้ว่าคุณพูดจริงหรือเปล่าก็ตาม นบรู้สึกจุกกับคำพูดของพิมพ์ แต่เขาก็ได้บอกกับพิมพ์ไปว่า ขอโทษที่โกหกปิดบังเธอมาตลอด ในตอนแรก เขายอมรับว่าแค่รู้สึกดีแต่ไม่ได้จริงจัง แต่พอเวลาผ่านไป เขายอมรับว่าเขาเริ่มรู้สึกจริงจังขึ้นมา และในตอนนี้ นบก็รู้สึกเหมือนเวรกรรมได้คืนสนองเขาแล้ว ภรรยาของเขาขอหย่า หลังจากวันที่เกิดเรื่องได้เพียงไม่กี่วัน โดยที่เขาเองก็เต็มใจที่จะหย่า และอดีตภรรยาก็ได้พาลูกชายย้ายไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ต่างประเทศ ผมแค่จะมาบอกพิมพ์เท่านี้ครับ ผมไม่ได้หวังว่าคุณจะให้อภัย หรือจะให้โอกาสผมกลับมาคบกันอีก แต่อย่างน้อยวันนี้ผมก็ได้พูดความจริงให้คุณรู้แล้วนะ ความจริงที่คุณพูดมีเท่านี้ใช่ไหมคะ ที่จริงยังมีอีกเรื่องหนึ่งครับ แค่เรื่องเดียว ที่ผมบอกว่ารักคุณ มันคือเรื่องจริงนะครับ นบน้ำตาคลอ เพราะสิ่งที่เขาพูดทั้งหมดในวันนี้เป็นเรื่องจริง และเขารู้ดีว่าพิมพ์คงไม่มีวันให้โอกาสเขาอีก พิมพ์เองก็รู้สึกจุกอยู่ในใจที่ได้ยินนบพูดแบบนั้น แต่เธอก็เลือกที่จะทำตัวปกติ และยิ้มบางๆให้กับเขา และบอกกับเขาไปว่า เธอให้อภัยเขาแล้ว และขอให้เขาไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ เก็บเรื่องราวที่ผ่านมาไว้เตือนสติว่าอย่าทำผิดพลาดอีก และอวยพรให้เขาโชคดี นบน้ำตาไหลออกมาด้วยความดีใจและเสียใจในเวลาเดียวกัน เขาดีใจที่พิมพ์ให้อภัยและยังหวังดีกับเขา และเขาก็เสียใจที่เคยทรยศความรักของพิมพ์ และเห็นแก่ตัวเกินกว่าที่ใครจะรับได้ นบยิ้มให้พิมพ์ครั้งสุดท้าย ก่อนที่จะเดินจากพิมพ์ไปตลอดกาล จบบริบูรณ์